ไม่ครับคือตรงเนี้ยตรงนี้เป็นถ้าใครไปนะครับวัดโรงใหญ่จะมีท้าวเวสสุวรรณอายุเป็นร้อยปีนะ
สวัสดีครับเก้าสิบฟิชชิ่งนะครับผม อ่าวันนี้ก็มีรอกนะครับหนึ่งตัวนะครับ
เป็น
จะ
เป็น
มาให้นานานะครับได้รับชมกันนะครับผม
บูชา ใหญ่ๆใช่ไหมพี่ โอ้ใหญ่ครับเท่ากับตัวมนุษย์เลยครับ
ก็เป็น
เป็นปูนปั้นหรือว่าเป็นไม้แกะชื่อ
เจ้าทวินนะครับ ทวิน ปี
อืมน่าจะเป็น
ศูนย์ห้านะครับ
สำริด
ตัวนี้นะครับผม
น่าสำริด
ที่ผมถืออยู่นะครับผม
เพราะว่าบอกเป็นร้อยปีก็เลย
ตัวนี้นะครับเป็นรอกมือสองนะครับผม
สงสัย ก็เลยถาม
ก็
โอเคครับพี่น็อต
หมุน
คืนนี้
ระบบ ลื่นเนียนนะครับผม
สยองคาโรง รอเรือ
ก็สวยนะครับผม ก็ดูสภาพนะครับ
พี่น็อตก็อยู่ใน โรงนี้ด้วยนะครับเชิญครับพี่น็อตเกิดอะไรขึ้นใน
ตัวนี้นะครับผมเป็น
โรงนี้ครับ
เบอร์ สองพัน เอส นะครับผม
ก็เป็นเรื่องของ
ก็ตัวนี้จะเป็น spool คู่ตัวของเขานะครับสองพันเอส
ในปี ประมาณปีสองหนึ่งถึงสอง
นะครับเป็น spool ตื้น
หกนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงนี้
นะครับผม ก็
ระยะเวลาใช้หลายปีนะครับ
เปลี่ยนแล้วเอา
สมัยก่อนเนี่ยจะมีการเข้าโรงเรียนนะพี่ออส
spool เบอร์สามพันนะครับ
ก็จะอายุประมาณสัก
อ่าของปี ศูนย์หกนะครับผม
เจ็ด นะถึงจะเข้าเรียนได้รุ่นเขาเรียกว่า
สามพัน
รุ่นเจ็ดขวบถึงจะได้เรียนนะตามเกณฑ์
เอ็มจี นะครับผม มาใส่นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้
โบราณเนาะ
งานสวายแข่งนะครับผมก็
ทีนี้ ก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ย
ก็สวยไปอีกแบบนะครับ
ก็เป็นเด็ก
นะครับ body
ชอบไปเที่ยวแถวทุ่งนาก็ไปเลี้ยงควายกับชาวบ้านนะนะชาวบ้านแถวนี้ก็ไปเลี้ยงควายเราก็ดูหนังคาวบอยอะไรเงี้ยก็ไปนั่งเลี้ยงควายกับเขาอะไร
สองพัน เอสนะครับ ใส่ spool สามพันเอ็มจีนะครับผม ปี ศูนย์หกนะครับ ก็เข้ากันนะครับผม
พอเราไปเลี้ยงควายเนี่ยนะ
ก็ตัวรอกโดยรวมนะครับ
เราก็ได้คุยกับคน
หมุนลื่นนะครับผม
ที่เลี้ยงควาย
smooth นะครับ
เป็น ผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงออกทรงทองนะเขาเรียกพี่เกด
โอเคเลยนะครับ
เขาก็เล่าเรื่อง
ก็ตัวนี้นะครับผมก็
ลี้ลับให้เราฟัง
มีให้นะครับ
พักเที่ยงไปกินข้าวแล้วก็นั่งคุยกับเขาแหละ
สอง spool นะครับก็เป็น spool
พ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจ
สองพันเอสนะครับผม
สมัยก่อนโบราณ
คู่ตัวของของเขานะครับ แล้วก็มี spool
บ้านนอกนี่คือ ไปทั้งวัน
สามพัน เอ็ม จี นะครับผม
โรงเรียนไม่เข้าเรียนก็ไปทั้งวัน
ให้ไปด้วยนะครับก็
ก็ไปนั่ง
นานาท่านใดนะครับสนใจนะครับผมก็ทักมา
เขาก็ฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับ
ได้ที่ Facebook นชาติเหมสุวรรณนะครับผม
เฮี้ยนของที่ที่หนึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะเพราะตอนนั้น
ครับราคาก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ
ยังไม่ได้เข้าเรียนหนังสือเขาก็บอกว่า
ราคาก็
มันมีโรงหนังอยู่ที่นึง
ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม
เนี่ยเขาก็ไปเอาไม้
ก็ลองทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม
ไม้เนี่ยถ้าเป็นคนแถวพนมสารคามเนี่ย
สวัสดีครับ